ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องปั่น Channel นะครับก็เป็นคำเตือนนะครับ ก็ในวันนี้แอดก็จะรวมสถิติของหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับก็ พอประมาณนะครับสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะครับก็คืนฟอร์ม มาอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับสำหรับ2งวดติดต่อกันแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้ สำหรับแอดบ้านไผ่เมืองพลหรืออาจารย์บ้านไผ่เมืองพลคนขอนแก่นนะครับ ก็นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกท่านเลยนะครับที่อยากถูกหวยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ ทุกท่านอาจจะถูกไปหลายท่านแล้วนะครับสำหรับ แอดบ้านไผ่เมืองพลนะครับงวดที่แล้วเข้า 45 ตรงๆนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับมี 64 74 นะครับ 65 75 68 78 69 79 นะครับสำหรับ บ้านไผ่เมืองพลคนขอนแก่นนะครับก็ นำแนวทางคอนเทนต์นะครับนำแนวทางคลายเครียดมาฝากทุกท่าน อันนี้เป็นสถิติเลขที่จับคู่ชนกันหลายๆสำนักนะครับ ที่เป็นเลขเด่นก็เข้านะครับ ใครจะคิดว่ามันจะออก 7227 ตัวเดิมนะครับก็ เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเป็นไปได้ทุก โอกาสและ วันเวลานะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เลขตัวเดิมออกซ้ำๆนะครับ ถ้าออก7นี้7เห็นผมเจน7นี้มานี่ประมาณ 4-5 งวดแล้วนะครับ7หลัก10มีอยู่3งวดนะครับ7หลัก10ก็ ว่ากันตามความเป็นจริงว่ากันตามความ มีสถิติให้ดูนะครับอันนี้เป็นของแอดหนุ่มนะครับ ที่จับคู่ชนกันแล้วนะครับสำหรับ อันนี้สารของแอดมุกนะครับ งวดนี้ให้เด่น8นะครับ83 84 86 89นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ไม่เข้านะครับสำหรับแอดก็จับเลขไม่เข้านะครับ ก็ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับบรรดา เซียนหวยทั้งหลายก็น่าจะรู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ยากนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าถูกก็คือถูก นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นของ แอดหนุ่มนะครับเข้ามา2งวดติดแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมนะครับ7หลักร้อยนะครับ งวดนี้ให้8นะครับ เขาให้8นะครับงวดนี้นะครับ มี8มานะครับของอันนี้เป็นกรุยเซาะกราวนะครับ สถิตินะครับ กรุยเซาะกราวค่อนข้างจะ work อยู่นะครับ ก็ ถ้า เลขค่อนข้างเยอะนะครับแต่ชุดสรุปให้บนทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ2ตัว3ตัวนะครับให้เข้า นะครับ ก็เข้ามาหลายงวดเลยนะครับ แต่งวดที่แล้วนะชุดสรุปเข้าอย่างนี้ไม่เข้านะครับ แต่ไปเข้าชุดใหญ่ชุดรวมนะครับ มาแล้วนะครับงวดนี้มี5อีกแล้วนะครับ59ครับตัวเน้น59 50 51 55สลับ3ตัวบนนะครับตัวเน้นก็มี859นะครับ489นะครับงวดที่แล้วแอดซัด เยอะเหมือนกันนะครับ9889นะครับก็หาซื้อไม่ได้นะครับสำหรับเลขของแม่น้ำหนึ่งไม่นั้นก็ถูกก็ไม่ได้ตังค์นะครับเขาไม่รับซื้อรับขายกัน ใครที่ว่าพอจะหาลอตเตอรี่ได้ก็น่าจะถูกรางวัลที่1ไปนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เป็นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ขอทุกคนก็เตรียมตัวไว้นะครับดูว่างวดนี้ เขาจะให้อะไรมาแล้วก็ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับเลขตัวนี้นะครับ49 489 859อะไรประมาณนี้นะครับมาดูแนวทางของ แอดพฤหัสนะครับสลับ3ตัวก็เข้าตัวโต๊ดนะครับ ของแอดพฤหัส แต่ถ้าเป็นเลข3ตัวนะครับของแอดพฤหัสไม่เห็นนะครับงวดที่แล้ว แอดเห็น2ตัวนะครับแต่3ตัวคนละชุดนะครับแต่ชุดนี้แอดไม่เห็นนะครับ แอดทำคลิปลงไปก็มี4 6 7 5 4 7 5 6 7 6 7 5อะไรประมาณนี้ครับ4 5 4 6 4 7อันนี้แอดลงอยู่นะครับยืนยันนะครับ แต่ชุด3ตัวที่เขาให้ถูกมา9 7 3 9นะครับ7 7 9 2นี้ไม่เห็นนะครับชุดนี้ไม่เห็นนะครับ แต่ชุดใหม่มาแล้วนะครับ มี98นะครับ98 91 99นะครับ อันนี้เป็นเลขอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่เป็นเลขของ เลขล่างของคุณชายกทมนะครับคุณชายนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับแอดก็เห็นนะครับ แอดก็เห็นนะยืนยันเห็นนะครับ แต่แอดไม่ได้ลงให้นะครับไม่ทันนะครับ เพราะแอดยุ่งงานตอนเช้านะครับ สำหรับงวดนี้แอดก็เลยลงให้ก่อนเลยนะครับ ลงให้ก่อนเลยยังไม่แน่ใจนะครับงวดที่แล้วก็ไม่กล้าลงกลัวไม่เข้านะครับ อันนี้ไม่ได้การเป็นการแอบอ้างนะครับว่ากันตามหลักความเป็นจริงนะครับ ชายกทมนะครับสำหรับงวดนี้ให้1576นะครับตัวเด่นนะครับ งวดที่แล้วให้95กับ45นะครับเข้านะครับ ตัวรองก็มี25 65 5 85นะครับสำหรับ งวดวันที่16 มิถุนายนนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ 16 มิถุนาแป๊บเดียวกลางปีแล้วนะครับก็เหลืออีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ วนเวียนอยู่ซ้ำๆนะครับ ก็ คลิปท้ายคลิปนะครับเรามาดูเลขที่เป็นเลขดับนะครับ ขออภัยนะครับแอดไม่ได้นำเสนอนะครับสำหรับงวดที่แล้ว ก็เอาอยู่นะครับสำหรับงวดนี้ให้30นะครับ90 74 78 23 29 58 16นะครับสลับเลขล่างดับขาดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีก และ เลขที่น่าเชื่อถือของไว้ตัดต้นทุนของเลขดับ นะครับดู ย้อนคืนหลังนะครับ ที่ไม่ได้ลงให้นะครับ อันนี้เป็นชุด เลขดับ งวดใหม่มาแล้วนะครับ16 มิถุนายนนะครับปี64นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางชุดกลุ่ม พรหมลิขิตฟ้า เลขดับนะครับงวดที่แล้ว3นะครับย้อนขึ้นไปงวดหนึ่งก็16 พฤษภาก็เอาอยู่นะครับดับ3เหมือนกัน งวดที่แล้วล่าสุดแอดเห็นแล้วนะครับดับ3ชนกับเลขนายก้านทูบนะครับดับ ขาดล่างเลยนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลจะลงนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันเลยอันนี้ก็เป็นเลขดับที่ตัดต้นทุนนะครับ งวดที่แล้วดับ9ล่างนะครับผ่านนะครับ ดับ9ย้อนคืนไปนะครับดับ6งวดที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นดับ0นะครับงวดที่ผ่านมาเหมือนกัน ย้อนไป16 พฤษภาก็ดับ8เอาอยู่นะครับสลับใบหนาด ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับก็ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
And nothing got it.